เบิ่งแน่ล่ะจ้ะพี่น้อง อีหยังบาดนี่ อีหยังล่ะพ่อปามี่
สวยๆ ครับ
จ้า
นี่เนาะ
โอ้ย หมู่นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้เนาะ
อุ้ย คันได้รุ่นนี้เนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 จ้า มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าคือเก่าจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะพ่อปามี
แม่นครับ แลงวานนี้ก็ตกเนาะ
แม่นจ้า
ตกแบบแฮงครับอยู่บ้าน
อยู่ทางบ้านแฮงจ้าพี่น้อง แต่ว่าเข้ามาในป่านี่ก็บ่แฮงปานใดเนาะแต่ก็ดินเปียกอยู่จ้า
ครับผม บ่แฮงเท่าอยู่บ้านเนาะ
แม่นจ้า ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิได้เก็บเห็ดหยังจ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับ มีเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งครับ
กอแดงจ้า โอ้ย เสียงหักขาดังเปาะ บ้านแม่ปามีฝนตกอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า
ขอเพิ่งข้ามเนาะ
จ้า
เก็บไว้ก่อนครับ เอาเพิ่นแกงแสบเนาะแม่ปามี อุ้ย ขาตันๆ ตัวนี้
แม่นจ้า ออกใหม่เนาะ
แม่นครับ พอแกงได้อยู่ดอกเนาะ
จ้า กอแดงจ้า ดอกสวยๆ จ้า กอแดงจ้า อุ้ย ขาอยู่ลึก ขาอยู่ลึก ขาแนวนี้ นาน บุ้ย ขายาวลวงซวงจ้ะพี่น้อง เอา ลุ้นนำพ่อปามีนำแม่ปามีคือเก่าจ้า ดอกหนึ่งจ้า กำลังดุดขึ้นมาจ้าพี่น้อง กอแดงจ้า สีงามจ้าพี่น้องดอกนี้ ดอกหนึ่งจ้า ดอกออกในหลุมจ้าพี่น้อง กอแดงอีกจ้า เอามาเฮ็ดกอก่อนเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
อะไรพี่น้อง มาทุกมื้อจ้า บ่ได้เห็นทุกดอกเด้อจ้ะ
ใบตองตะแบงเนาะ
แม่น ใบเดียวเท่านั้นจ้ะพี่น้อง กอแดงจ้า กอแดงจ้า
รู้สึกว่าห่างแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
เอา เผิ้งครามเนาะ
แม่นจ้า ส่ำนี้ได้อยู่จ้าพี่น้อง ขาตันจ้า เลือกเอาเนาะ
แม่นครับ ย่านบ่ได้แกงเนาะ
แม่นจ้า โอ้ย ตัวนี้ถึงแมงแท้ ดอกหนึ่งจ้า
ขาดีเนาะในนี้เนาะ
จ้า โอ้ย แต่แม่นดอกใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ดอกนะ โอ้ย
หัวหลุดไว้แต่เด้อแม่
หลุดแล้วนี่
ขาเพิ่นตันอยู่เนาะ
จ้า โอ้ย เป็นหมู่จ้า นั่น หลุดเลย ซุนแห้งก็บ่ได้ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เป็นหวีจ้ะพี่น้อง เลือกเอาคือเก่าจ้า อุ้ย เห็นหน่อยๆเนาะ อุ้ย พี่น้อง ขันจังสีนี่ โอ้ย
คิดบ่ผิดเนาะ
แม่นจ้า
ว่าเห็ดกอเพิ่นห่างครับ ก็เลยนำเบิ่งเห็ดเผิ้งคามเนาะ
จ้า เห็ดเผิ้งคามก็ ทุ่มนี่ก็ถือว่าออกอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าก็เลือกเอาเนาะ
แม่นครับ ดอกบ่ใหญ่แฮงครับ แต่ว่าก็แกงได้อยู่เนาะ
จ้า
ได้พ้อกันแหละครับ แนวอยู่แนวกินเนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า น้อยแฮงเฮาก็บ่เอาจ้ะ เอาซ้ำเอาได้เนาะ
แม่นครับ
อะไรก็ไว้เก็บมื้อใหม่จ้ะพี่น้อง คันบ่เคลียร์ก็ได้เก็บเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย จุ่มนี่พี่น้อง เลือกเอา เลือกเอา ไว้ สูนค่อยๆกระหลุมเนาะ เขานำเห็ดเผิ้งคามจ้ะพี่น้อง อ่ะ เก็บเห็ดนำแม่ปามีจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่แน่เนาะ
แม่นครับ
บางดอกก็ขาโกน บางดอกก็ขาดี ดอกนี้ขาดีจ้ะ สองจ้า
แกงได้อยู่เนาะ
แม่นจ้า นี่ขาดีจ้ะพี่น้อง
เป็นรังหม่องเนาะ
เป็นรังห่มจ้า
ขาดีเนาะ
แม่นจ้ะ ขาดีจ้ะห่มนี่ จุ่มนี่พี่น้อง โอ้ยคันดอกใหญ่เนาะ ก็เอาไว้บ่ได้ที่ละจ้ะพี่น้อง ก็เลือกเอาคือเก่าละจ้า
เอาบ่เก็บผู้อื่นก็เก็บครับ
แม่นจ้า
ก็ได้แกงอยู่เนาะ แกงได้อยู่ครับ
ก็เลือกเอาจ้ะ น้อยแฮงเฮาก็บ่เอาจ้ะ เอาซ้ำหยิบได้เนาะ
แม่นครับ ว่าเห็ดกอมันก็ห่างเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า จุ่มว่าเห็ดเผิ้งขามมาแต่จับแต่เปลี่ยนสีเลย อุ้ย ดอกนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งติละจ้าขาเพิ่น <laughs> ตุกปุกอยู่จ้า ตันพร้อม มีโฮมไตโฮมสะแบงเนาะดอกใหญ่
แม่นครับ
ถ้ามันเต็มที่นะว้าย สองจ้า โอ้แกงแซ่บเด้อจ้าพี่น้องเห็ดชนิดนี้ อีกจ้าอุ้ยคันซ้ำนี้พอดีเก็บจ้า เก็บคือเก่าละ
บ่เก็บสิได้แกงบ่แม่ปะ
แม่นจ้า ออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
ออกใหม่เด้อจ้า แต่ว่าก็แล้วแต่ไผสิไปพ้อเนาะ
แม่นครับ พ้อแนวกินครับบ่มีไผบ่เก็บดอกครับ
น้อยเกินก็บ่เอาล่ะเพราะว่ามี
น้อยก็ให้มันมีในถ้วยเบิ่งก่อนนะ
เลือกเอาจ้าพี่น้อง น้อยหลายเฮาก็บ่เอาจ้า อู้แต่มันดอกใหญ่นี่เป็นหวีเป็นหวีเลย จุ่มจ้า โอ้ย มันดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาดอกไหนก่อนจ้ะ บางทีล่ะพี่น้องจุ่มนี่เฮ็ดจั่งใดเอาล่ะพ่อปามี่เลือกเอาเนาะ
เลือกเอานะ
ว้าย
มาให้ได้พอแกงซะก่อนจังเลือก
<laughs>
ช่วงนี้เลือกบ่ทันได้ครับจั่งใดก็ให้สดหอนๆซะก่อนนะครับ สูตรแรกเนาะแม่ปามี่
จ้า โอ้ยแม่ปามี่สั่น พอเฮ็ดสั่นโลดจ้ะพี่น้อง พี่น้องเป็นคือแม่ปามี่บ่จ้ะยามเก็บเห็ดนี่คันเฮ็ดเห็นแน่เฮ็ดเห็นแน่เอ้ยยังก็บ่ปามี่
เห็นเห็ดแน่
ดอกละคำ ผมแต่ละโคกนี่มากคือกันนะ บ่ว่าเห็ดอีหยัง
แม่นครับ
ขาบ่โกนจ้ะพี่น้อง ผมนี่ก็ขาบ่โกน ขอดอกใหญ่ก่อนเด้อ อื้อหือ ใส่นี่เนาะ
แม่นครับ ขาตันๆเนาะในนี้เนาะ
จ้า เบิ่งนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อีหยังบาดนี่ อีหยังล่ะพ่อปะหมี่
เฮ้ย เป็น
คักเนาะ เป็นเงา คัก ครับ คักจ้ะพี่น้อง เลือกเอาคือเก่าจ้า เอาไว้ก็บ่ได้เนาะ แปนแปนจ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี่ถ้าแม่นใหญ่ ฟัง ฟัง ฟังเสียงหักขา พูน อุ้ย สิได้ดอกน้อยมาปาดเอาก็ แต่ว่าปกติแล้วถ้าซูนแล้วก็สิยุบเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิซ้ำครับ
จ้า
เห็ดเผิ้งคามคันได้ถืกมือบายแล้วคามครับ เป็นสีคาม
เปลี่ยนสีทันทีจ้ะ โอ้ย มื้อนี้คัก มื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าถ้าใหญ่ก็สิคักกว่านี้เนาะ
ถ้าใหญ่ก็คักแล้วแม่ปามี
แม่นจ้า
ขึ้นเบิดเงาโลด
ก็สิขึ้นเบิดเงาละ เพราะว่าเพิ่นอยู่เลิก
นี่ขาตันพร้อมเนาะ
นะ แม่นจ้ะ ผมนี่ขาตัน พี่พ่อปามี เห็นบ่
เห็น คันแม่นใหญ่นี่คือเป็นตาเบิ่งคัก ปาไว้บ่ทันได้ดอกครับ บ่ทันพอแกงอยู่เนาะ
จ้า โอ้ พี่น้อง แม่ปามีสั่น นี่ นี่ นี่
ส่วนมากก็สิมีแต่รุ่นนี่ละ
เบิ่งแน่
อุ้ย
ขอนเต็งเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าขาเพิ่นดีอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นกอ เป็นกอเนาะ พ่อปามีเนาะ
แม่นครับ จังใดก็ให้ได้แกงซะก่อนแล้วเนาะ
แม่นจ้า
รอบแรก
อ๋อ ดอกนี้ใหญ่จ้ะพี่น้อง เอ้ย
ตันบ่ ตันบ่
ตัน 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 รุ่น รุ่น นาน
โอ้ย ตันตันเลยครับ
จ้า คันได้รุ่นนี้นี่ โอ้ย แม่ปามีว่าเต็มตาเลยจ้ะ โอ้ย
ออกใหม่ๆเนาะ
จ้า แจ้งแล้วเด้อจ้าเทิงนอกเนาะ
แม่น
แจ้งแต่โดนแล้วจ้าพี่น้อง อากาศก็ครึ้ม อู้ ดอกนี้เน่า ได้แต่ดอก เอาแต่ดอกเนาะ
เอาแต่ดอก
บางขุมก็ขาโกนเบิดสุดดอกเลย แต่ว่าตามที่เฮาเก็บมานี่ดีเนาะ
ดีเบิดอยู่ครับ
ได้หยิบได้หยิบจ้ะ
แกงเทื่อแรกเนาะ
<laughs> แม่นจ้า โอ้ ตันได้นี่ ถ้าดึงอย่างๆ วาย บ่ตัน เป็นจุ่มเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้โกนแน่เนาะ
จ้า ตรงนี้หัวหลุดเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ย้อนเอาจ้ะ แปด ดอกหนึ่งจ้า ขาโกนเนาะดอกนี้เนาะ
ตัดออกเลย
สองดอกจ้า
ดอกละคำเนาะ
จ้า พอดีแซ่บติเลย ออกใหม่พอ
สวยๆ ครับ
งามจ้า ผมนี่ใหญ่แน่จ้ะ
พอดีเนาะ ส่ำนี้เนาะ
แม่นจ้ะ ส่ำนี้พอดีเก็บจ้ะพี่น้อง
ขาตันหมดแล้ว
อุ้ย ตันพร้อม
อันนั้นอีกดอกนึง
เอ้ย เป็นตาแกงแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่งพอได้บ่แม่ป้อม
ได้ ส่ำนี้บ่ได้จังได๋ ผู้ใหญ่นะ
ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แถบนี้เป็นบ่เป็นหมู่เนาะ
จ้ะ ดอกตุกมุกติ๊กมิกจ้ะ บ่มีตองปิดเลยจ้ะ โอ้ย โกนเนาะดอกนี้ คันได้ดอกซ้ำนี่พี่น้องมื้อนี้แม่ปามีนี่บ่มีตาใส่จ้ะ เห็ดก็ออกแน่อยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ดอกน้อยจ้ะพี่น้อง
แต่ก่อนว่าผิดที่เราเจอกันช้าไปเนาะ
<laughs>
บัดเจอก่อนก็มีครับพี่น้อง
แม่นจ้า เนาะ
พอก่อนก็เอาพอแกงก่อนละครับ
งามแฮงจ้ะพี่น้อง ตุ๊กปุ๊กว่าแม่นขาตุ๊กตา
ผิดที่เราเจอกันเร็วไปบ่แบบนี้
<laughs> เลือกเอาจ้ะพี่น้อง แม่ปามีก็บ่ได้เก็บเอาทุกดอกเนาะ
แม่นครับ
ดอกงามๆจ้า โอ้ อุ้ยเงานี่จ้ะพี่น้อง อยู่เป็นๆ โอ้
นี่เนาะ
ยหมู่นี่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่จ้ะแต่ละหมู่ก็บ่คือกันจ้ะ พี่พ่อมีอุ้ย
ขาดีบ่ล่ะ
คันได้ใส่นี่เนาะ ดีจ้า
อ๋อขาดีครับพี่น้อง
คันได้ใส่นี่ นี่ของแท้เฮาพี่น้องของแท้เฮา เฮ้ย
กันได้รุ่นนี้เนาะ
จ้า
เต็มตาแล้วครับ
แม่นจ้า เอ้ยในนี่พี่น้องงามจ้ะงาม
นี่อีกเนาะ
จ้า
สวยๆอีกครับ
เอ้ย ขากระตันจ้ะ
แบบในใบตองนี่แม่นบ่
แม่น หมู่นี่ดอกใหญ่แน่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
สวยๆครับ
สวยๆจ้า อุ้ย สูนถึกดอกน้อยเพิ่น เกิดในหลุมจ้ะบาดนี้ หลุมมันนก
ขาดีเนาะ
แม่นจ้ะคมนี้ขาดี
ดอกงามขาตั้นครับ
อู้ย คันแม่นดอกใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่นครับ
ยุงคือหลายตัวมัน เอ้ย งามแฮงจ้าพี่น้อง ขากระตัน ใส่นี่พอดี นะ นี่ถืกแทะ ดอกนี้ถืกแทะ อู้ ขาตันดีเลย เบิดสุดดอกเลยในโฮมนี่ ดอกนี้เนาะ
สวยๆครับ
เนาะ
เอาขึ้นมานำเลย
เพิ่นติดกันจ้า ปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กจ้า ออกเป็นหมู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่เก็บให้เบิ่งทีละดอกเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม กล้องเฮาก็โนเนมแน่เนาะ
แม่นจ้า
ครับ ก็สิสั่นๆครับ
แม่ปามีก็สั่นคือกันจ้าพี่น้อง เห็นเห็ด ก็เลือกเอาดอกใหญ่คือเก่าละจ้า ดอกน้อยเอาไว้เก็บมื้อใหม่เนาะ
แม่นครับ
พ้ออีกหมู่จ้าพี่น้อง ไว
มักแต่ขาเพิ่นตันเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบนี้ขาตันครับ
อุ้ย ดอกกำลังงามจ้ะ สาวขึ้นใหม่ อุ้ย ตอนซ้อนแฮงจ้ะพี่น้อง
เก็บแฮงบ่ได้เนาะ จ้ะ หัวเพิ่นหลุดครับ เอาดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
จ้ะ โอ้ย ได้สองเลย
บางดอกเพิ่นก็เป็นหน่อยๆอยู่ครับ ฝังลงลึกเนาะแม่เพิ่น จ้ะ ก็เป็นขายาวอยู่ครับ
โฮมนี่ได้เลือกเอาจ้ะพี่น้อง บางโฮมก็น้อยแฮงเนาะ
แม่นครับ
เงานี้จ้ะพี่น้อง โอ้ย คันได้รุ่นนี้พี่น้อง
อุ้ย คันได้รุ่นนี้เนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้า
เหลือตาเลยครับคันรุ่นนี้
แม่น อู้ ขาโกน
ตัดออกจนเพิ่นหม่องมันดีพุ่นละ
ดีแล้ว คันได้รุ่นนี้แม่ปามีบ่ เหลือตาจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเฮาก็บ่ได้เก็บเบิดเนาะ
แม่น
บ่ได้เก็บเลยล่ะจ้ะพี่น้อง เลือกเอาแต่ดอกพอเอาได้จ้ะ อุ้ย
รุ่นนี้เนาะจังพอดีเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็ปล่อยไว้บ่ได้ดอกครับ เฮาบ่เก็บ ผู้อื่นก็เก็บเนาะ
แม่นจ้า
ว่าแกงได้แหละครับ
ออกคักอีหลีจ้ะพี่น้องรอบนี้ เอา ดอกนี้จ้ะพี่น้อง ดอกจ้า ฮ่มนี่ขาตันคือกันจ้ะ ขายาวแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า
ครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับ เบิ่งผลงานกับแม่ปามีครับ ครับผม ผลงานมื้อนี้ก็เข้าเก็บเห็ดกอก่อนเนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้ะ นำเห็ดกอจ้ะพี่น้อง นำไปนำมา
บ่คือเนาะ
บ่คือจ้ะ กะเข้าเบิ่งเห็ดผึ้งคามจ้ะพี่น้อง หมานจ้ะมื้อนี้
ครับผม ทีแรกก็เห็นดอกน้อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม นำเบิ่งเบิดทุกฮ่มก็ได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ พอเป็นหมู่เนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งผลงานโดยรวมจ้า
ครับผม ผลงานก็ได้หลายอยู่เนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง
ก็ดอกน้อยแน่
แม่นจ้ะ เลือกเอาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ก็เอาไว้เก็บมื้ออื่น แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเหลือบ่เนาะ
ครับผม ก็งามๆอยู่เนาะ พอดีแกงแซ่บครับ ขาตันๆเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกเนาะ
จ้า จ้า พี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะ เห็ดผึ้งคามจ้ะเนาะ
แม่นครับ แต่ละมื้อก็บ่คือกันเนาะ จักเห็ดหยังสิออกครับ
จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็สินำเบิ่งเห็ดผึ้งคามแล้วเนาะ
จ้า
เพิ่นถือว่าออกเนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า ยังมีดอกน้อยอยู่จ้ะ
ครับผม เห็ดกอก็สินำเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ว่าเฮาสิเข้าป่าใดไม้ใดเนาะ
จ้า
มีเห็ดหยังแหน่ครับ